เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมและทีมงานไปตรวจแล้วก็จับกลุ่มเจ้าของร้านขายอาหารอีสานชื่อดังแห่งหนึ่งในอำเภออยู่ในจังหวัดที่ผมทำงานอยู่นะได้ตรวจแรงงานชาวลาวนะครับสองคนผัวเมีย ทำอาหารทั้งเสิร์ฟทั้งปรุงทั้งคิดบัญชีจัดโต๊ะจัดอะไรทุกอย่างดูแลทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเราไปถามหาเอกสารเดินทางหรือว่าเอกสารที่เกี่ยวกับใบอนุญาตทำงานเขาก็ไม่มีมาแสดงมีแสดงก็คือเป็นหนังสือเดินทางของสปป.ลาวที่ พวกเขาเดินทางเข้ามาแบบฟรีวีซ่าหกสิบวันนะครับแต่ไม่มีใบอนุญาตทำงานไม่มีวีซ่าทำงาน นี่ก็คือมีความผิดแล้วนะครับเกี่ยวกับเป็นแรงงานที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานถึงแม้ว่าเขาเคยเป็นแรงงานต่างด้าวแบบ เอ็ม โอ ยู มีใบอนุญาตทำงานแต่ปัจจุบันณวันที่ที่เราเข้าไปตรวจเนี่ยวีซ่าทำงานใบอนุญาตทำงานทุกอย่างหมดแล้วหมดหมดอายุนะครับก็เท่ากับว่าไม่มีเมื่อเราไปเจอข้อเท็จจริงในลักษณะนี้ก็คือเขาก็จะมีความผิดเกี่ยวกับการเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานก็เป็นความผิดตามพระราชกำหนดบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ในร้านก็ยังมีลูกของลูกสาวของเขาอีกนะครับหนึ่งคนเป็นชาวลาวอีกเหมือนกันไม่มีเอกสารเดินทาง ก็จะเป็นผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองแล้วสามคนนี้ที่เราตั้งข้อหาไปทั้งเป็นผู้ที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานแล้วก็เป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยมันจะวกกลับไปหาเจ้าของร้านนะครับที่เขาปล่อยให้ลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างด้าวบริหารจัดการเองแล้วก็รับ คนต่างด้าวที่เข้ามาโดยผิดกฎหมาย เอามาไว้ที่ร้านที่บ้านของตัวเองแบบนี้เจ้าของร้านที่รับคนต่างด้าวเข้ามาพักนะครับโดยที่เขาเป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองก็จะมีความผิดตามกฎหมายคนเข้าเมืองก็คือเป็นผู้ที่ให้ที่พักพิงช่วยเหลือซ่อนเร้นอันนี้ก็คือข้อหาแรกนะครับอัตราโทษของเรื่องนี้ก็คือจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับความผิดที่สองก็คือเขารับคนต่างด้าวที่เป็นแรงงานชาวลาวสองผัวเมียคู่นี้ถึงแม้ว่าในอดีตเขาเคยเป็นแรงงานที่ถูกต้องมาก่อนแต่ณวันที่ที่เราไปตรวจไม่ถูกต้องนะครับเขามาแบบฟรีวีซ่าแบบนักท่องเที่ยวแต่ปล่อยให้เขาไปทำงานเองเสิร์ฟอาหารเองปรุงอาหารเองทุกอย่างทำเองหมดสำหรับนายจ้างก็คือสรุปมีสามข้อหาด้วยกันข้อหาที่หนึ่งที่หนักสุดก็คือเป็นผู้ให้ที่พักพิงช่วยเหลือซ่อนเร้นคนต่างด้าวอันที่สองก็คือรับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเข้าทำงานข้อหาที่สามก็คือไม่แจ้งการรับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัย เคสนี้จับกุมทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับคดีเพิ่งเสร็จสิ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้ก่อนหน้านี้เมื่อสองเดือนก่อนก็เคยไปจับกุมร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นชื่อแบบไทยๆเลยหลายๆท่านถ้าเห็นก็คงจะรู้จักนะครับเจ้าของร้านไม่อยู่ในร้านอีกเหมือนกันเป็นคนไทยนะครับแต่ว่าลูกจ้างที่เป็นแรงงานชาวลาวทั้งสามีและภรรยาเป็นผู้ปรุงผู้เสิร์ฟผู้คิดบัญชีทั้งหมดเลยก็จับกุมทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างเป็นความผิดในลักษณะเดียวกันเลยนะครับตามคอมเมนต์นี้ก็คงจะเห็นชัดแล้วนะครับว่าการที่นายจ้างหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยมีชื่อเป็นคนไทยแต่ปล่อยให้ลูกจ้างที่เป็นคนต่างด้าวมาทำเนี่ยก็จะมีความผิดนะครับเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายถ้ามีการไปตรวจพบตรวจเจอในลักษณะนี้ก็จะโดนจับทั้งคู่นะครับทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างนะครับอย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้ว คลิปนี้ผมขอปิดท้ายด้วยอดีตผู้ต้องหาที่เราไปจับกลุ่มที่เป็นชาวสปปลาวเขาเชิญชวนแล้วก็ชักชวนให้ชาวลาวที่เดินทางเข้ามาอยู่ในประเทศไทย จะต้องทำอะไรบ้างที่จะไม่ถูกจับ
เป็นวีซ่าท่องเที่ยว อันทำงานบ่ได้ครับ
อืม ครับ
คันฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวลาวถ้าจะมาทำงาน ต้องทำให้ถูกต้องทำ เอ็ม โอ ยู ให้ถูกต้อง
อืม
เพราะว่าเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยวนะบ่สามารถที่เฮ็ดงานได้บ่สามารถที่ทำงานได้ ครับท่านโดนจับมากะเสียเวลา ก็บ่คุ้มค่าคือจังซี่แหละครับเราต้องทำให้ถูกต้อง จับมาแล้วก็สิโดนแบล็คลิสต์นะครับ
อืม
แบล็คลิสต์คือตลอดชีวิต
อืม
คันทำมาถูกต้องก็บ่เป็นหยังเนาะทำมาถูกต้องทำ
แม่น อยู่สบายเลย
กรมแรงงานถูกต้องเพิ่นก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลเฮาอย่างดี
แม่น
มีสวัสดิการมีหยังครบ แต่ว่าคันทำบ่ถูกต้องนี่
อ่า ผม
บ่คุ้มเลยครับ เพราะว่า โดนแบล็คลิสต์เฮาสิบ่สามารถเข้าเข้ามาประเทศเพิ่นได้เลย
อืม อืม
มันมีกฎหมายของเพิ่นเนาะอยู่มาผมนะ เกือบสิบปีนะครับ แฟนผมก็อยู่มาสิบกว่าปีนะครับเกือบยี่สิบปี
สิบกว่าปีเอาแฟนมาอยู่ก่อน
ครับผม
นี่เอาความหูนี่นะกลับไปบ้าน
ครับ
เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ครับ
เจ้าก็เอาความหูที่เจ้ามีเฮ็ดงานเฮ็ดอาหารอร่อยๆเนี่ยเอาไปขายอยู่
ครับ
อยู่บ้าน เดี๋ยวคนไทยเขาก็ไปเที่ยว เดี๋ยวคนลาวเขาก็ไปเที่ยวก็จะมีเงินที่นี่
ครับ
จะบ่ได้เป็นลูกน้องเขาเป็น เป็นลูกจ้างเขาตลอดชีวิต จบคลิปนี้แล้วคงต้องลาไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ